สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับมาลุยกันต่อเลยครับ ยกใบแท็ก <laughs> หรือว่าโซ่ หรือว่าตีนตะขาบ ของเจ้าแคท320 DGC ครับ จะใส่ เพราะว่าเราใส่ sprocket เรียบร้อยแล้ว ตัวเฟืองล้อ ตัวขับเคลื่อนที่มันพังครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กัน เขาจะใส่ให้เสร็จภายในวันนี้ครับ เล็งแล้วเล็งแล้ว เดี๋ยวมาดูขั้นตอนในการใส่ พื้นที่ค่อนข้างจะแคบครับ แกยืนคุมเลยครับ
ดูแล้ว ก็เดินเหยียบ ข้อโซ่
อ๋อเหยียบข้อโซ่ <laughs> ใส่ง่ายไหมเฮียเนี่ย ไม่ง่าย ยากด้วยเนาะ ไม่เอาไอ้จระบีออกก่อนบอก
ใส่เป็นอะใส่ง่ายใส่ไม่เป็นทั้งวันก็ใส่ไม่ได้
อ๋อ <laughs>
ใส่ไม่เป็น
อ๋อ อันนี้แปลว่าโซ่ตกบ่อยเลยจอย ดูระดับปรมาจารย์ใส่ เอาแล้ว ยกล้อแล้ว <laughs> เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องโอ้ย เดินแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเฮียยากแล้วแหละ
ต้องยกข้าง
<laughs> ว่า เอาลงก่อน โอ้ย หมดสิทธิ์ โอเค อันนี้ระดับปรมาจารย์นะยังมีพลาดครับ ต้องให้ตัว sprocket ลงตรงร่องพอดีร่องบูทพอดีครับ มันถึงจะเดินไปได้ไม่ได้แล้ว สถานที่มันแคบด้วยแหละ ก็แกสั่งแล้ว มันต้องเอาเหล็กดันไปบ่ ลงล็อกแล้วครับ ลงล็อกแล้ว <laughs> เอาเดี๋ยว อ๋อทำไมไม่หมุนอ่ะ ไม่เฟืองมันไม่หมุนจ้ะ อ๋อหมุนแล้วหมุนแล้ว ทีนี้จะยกยังไงอ่ะ ใส่ค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะ ทีนี้ก็ตวัดมานี่ไปอ่ะ อ๋อ กริบ ลงล็อกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวติด เดี๋ยวเดี๋ยว เออ เดี๋ยวเอาโซ่ดึงก็ได้ นี่ครับเดี๋ยวเขาจะผูกโซ่ตรงไหนเนาะ ไม่เอาไอ้ตัวเล็กมาช่วยดึงอย่า ยางมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขาเด้อขาขา เอ้ยขาขา ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สเตอร์จะรูด <laughs> ไปแล้วครับช่างเบิ่มสั่งการแล้วครับ ระวังขาด้วย เดี๋ยวเอาจระบีออกกันครับขยับล้อนำเข้าไปข้างใน เนี่ยไม่เห็นครับ เจอแล้วครับอีกหนึ่งลูก <laughs>
ไม่ลืมใส่
ลืมใส่ครับ <laughs> ช่างว่าลืมใส่หนึ่งลูก มันทำไมมันอ๋อ
ออกอาการแล้ว
ออกอาการแล้วครับ จะได้ next generation ใหม่แล้ว
ก็ กลับบูทใหม่ก็
อันนี้กับบูท
ใช่ กลับบูทก็เปลี่ยน
เขา แกบอกว่ากับบูทก็ประมาณ 20,000 เขาไปยิงน็อตปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็กลับข้างอย่างนี้ใช่ไหม
ประมาณนั้น มันกลับบูทเปลี่ยนซีลในตัว ไอ้ซีลสลักอ่ะ
อ๋อ
น่าจะเส้นละ9,000ตัวประมาณ20,000แหละค่าหนึ่งค่าหนึ่งไม่ลืมใส่
เดี๋ยวเอาจระบีออกกันครับขยับล้อนำเข้าไปข้างใน เนี่ยไม่เห็นครับ เจอแล้วครับอีกหนึ่งลูก <laughs> ลืมใส่ครับ <laughs> ช่างว่าลืมใส่หนึ่งลูก มันทำไมมันอ๋อ
ออกอาการแล้ว
ออกอาการแล้วครับ จะได้ next generation ใหม่แล้ว
ก็ กลับบูทใหม่ก็
อันนี้กับบูท
ใช่ กลับบูทก็เปลี่ยน
เขา แกบอกว่ากับบูทก็ประมาณ 20,000 เขาไปยิงน็อตปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็กลับข้างอย่างนี้ใช่ไหม
ประมาณนั้น มันกลับบูทเปลี่ยนซีลในตัวไอ้ซีลสลักอ่ะ
อ๋อ
น่าจะเส้นละ9,000ตัวประมาณ20,000แหละค่าหนึ่งค่าหนึ่ง
แปลว่าบูทอยู่ข้างล่างอ่ะเอาขึ้นบนด้วย
เนี่ย ตัวเนี้ยกลับมาอีกทางหนึ่งไง
อ๋อกลับอีกข้างหนึ่ง
กูว่าปิ้นมันต้องอยู่ข้างนอกเนี่ย ปิ้นเข้าไปทั้งพุ่นน่ะ
เฮ้ย
พิษยังวะ เอาบูทหายไปทางไหนแล้วเฮ้ยบูทยางตัวนี้ เฮ้ย ลิงตัวนี้อยู่ไหนล่ะ
จากนี้ใครถอดอ่ะ
ว่าเป็นรถเป็นโคเหยียบบ่ เจ๊งนะไปดูตัวนู้น
เออใส่พิษดีเลย
สรุปแล้วผิดข้างครับต้องกลับอีกข้างหนึ่งแย่เลย ใช้เวลาอีกประมาณ2 ชั่วโมงไป <laughs> เจอแล้วครับบูธ <laughs> ออกอาการเยอะแล้วครับแคท320 DGC ก็จะปล่อย ออกตัวใหม่ 7 ปีแล้วครับมันก็อย่างนี้แหละ ใช้ งานสมบุกสมบันมากคุ้มแล้วครับ ได้ต้นทุนและได้กำไรคืนหมดแล้ว เอาผิดข้างครับเดี๋ยวเราก็จะสลับ ก็คือ สลับข้าง กลับซ้ายไปขวางั้นแหละ โอเคก็เซ็งเลยครับเดินกลับบ้านแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้เราก็อำลา เพียงเท่านี้ครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ให้กับฟันปีศาจหรือว่าหัวหน้าโจ้ยครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ